กับข้าวเรือนจำอร่อยไหมครับ
อร่อยครับหัวหน้า
อร่อยวันหลังก็มากินที่นี่ประจำเลยแล้วกัน
โอ้ไม่ไหวครับหัวหน้าไม่ไหว
อันนี้เป็น
ผม7 ปีแล้วหัวหน้าผมไม่ไหว
ทำจาก แดนหญิงเขามีครัวสำหรับ
แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วผมไม่อยู่กับขังหญิงผมเอานะหัวหน้า
ไม่ได้สิ
เอาไม่ได้
เอาละครับ
ไม่ได้
คันไม่เลือก
โอเคครับ
ครับผมครับครับ
คันไม่เลือกที่เหรอ
พอได้ผบแดนนี้นะครับ นี่นะผบแดน
โอเคทาน อยากเหลืออะไรก็เดี๋ยวบอกนะครับมีผู้ช่วยที่ว่า
ครับ
To be number one ดูแลอยู่ครับผม
ครับผมครับหัวหน้าครับ
สีเขียวเนี่ย To be number one
อ๋อ
ท่านผบแดนสมพงษ์ใจดีมากนะครับคือเราอยากจะได้ moment ไหน หรืออยากจะได้ ภาพแบบไหนบอกเขาเขา take care ดูแลตลอดเลย แม้กระทั่งให้แอลเข้ามาอยู่ข้างในด้วย
เขาบอกว่าเขาดูแลเต็มที่เหมือนกัน เราก็เลยบอกเขาไปว่าถ้ามี LO เราก็ต้องมีโค้กซีโร่
เคยมีพี่ไอติมแบบเนี้ย เคยมีมั้ยไม่เหรอไม่มีเนาะเพราะว่าผมอยู่มาก็ไม่เคยเจอกัน ผมก็เลยรู้ความรู้สึกบางทีเนาะ จะกินนะไอติมบางทีมีแต่มันแก้วมาอย่างเงี้ยเงาะ มีแต่มันแก้วมีเงาะอย่างเงี้ยนะแล้วก็โยเกิร์ตนะ โยเกิร์ตใกล้หมดอายุแล้วอะไรเงี้ยใช่ ไอติมไม่ได้เป็นกะทินะที่เป็นลอดช่องอะไรเงี้ย ผมเคยอยู่ในผมมี feel ที่แบบว่าอยากจะแบบเฮ้ย อยากจะกินไอติมวอลที่แบบว่าเราชอบกินนะ ตอนเวลาร้อนๆอ่ะนะ
เราก็
แล้วเบิร์ก็ไม่มี
ดูดแห้วเราก็คิดไปก่อน
บางทีอ่ะ ตอนอยู่ข้างในใช่ป่ะเราอยากจะกินไอติมแบบเนี้ยแมกนัมคอนเนโต้
คอเลโต้
แต่พอของแจกขิงเข้ามาปุ๊บเป็นไง
มันแก้ว
มันแก้ว
แล้วก็เราก็ปอกมันต้องเอาช้อนขูดก่อน ช้อนขูดล้างดำๆกินมันแก้วแล้วก็นึกเป็นไอติมแทน
โหตอนแรกนึกว่าลูกใหญ่รับมาดินเต็ม
ขนาดเนี้ยพอล้างออกมาเหลือแค่เนี้ย
พอล้างดิน นี่ครับบอกก็เป็นหัวอกเดียวกันผมก็ถามพวกเพื่อนๆนะเพื่อนๆบอกว่าไม่มีหรอกไอติมแบบนี้ก็เพิ่งมีนะแบบนี้ที่บอกว่าเป็นอย่างดีอะนะพรีเมียม
ใช่พรีเมียม
รอยยิ้มอยู่ในแมสแน่นอนผมบอกให้เลยเป็นไหมพออยู่คลองไผ่แล้วเวลาได้ของหวานมากินแล้วไม่อยากจะหมดอ่ะไม่อยากจะหมดอ่ะ
โอ้โห กินทีละน้อยกินทีละนิด
กลัวหมดอ่ะ
กินจุ๊บจิ๊บพอกลัวมันจะหมด
ถูกไหมใช่ไหม ใช่เพราะ feel แบบนี้แม่งจะหายาก
เพราะว่าหมดแล้วมันไม่มีแล้ว
ใช่
เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าข้างในอ่ะบางทีว่ามันลำบากตรงที่ว่าสมมติว่าเราอยากกินลูกชิ้นแม่งไม่มีลูกชิ้นขายอ่ะแต่ข้างนอกขายเกิดใช่ป่ะ
ไม่มี
feel เดียวกันเหมือนเราอยากกินแต่มันไม่ได้กิน
ประมาณนั้น ใช่
ประมาณนี้
แล้วก็ไม่อยากให้หมดปะ